Ich schaff's nicht, ich schaff's nicht. Nein, wirklich, also unmöglich.
เหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นได้เสมอ อยู่ๆชายคนหนึ่งก็กุมหน้าอกหายใจไม่ออกแล้วก็ล้มลง จากนั้นทุกคนก็ต้องแข่งกับเวลา สิ่งสำคัญที่สุดคือการตรวจหัวใจ หากพบว่าเกิดอาการหัวใจห้องบนเต้นผิดปกติต้องช่วยโดยด่วนสถานที่หลายแห่งจึงมีเครื่องกระตุ้นหัวใจติดตั้งเอาไว้ คำแนะนำแก่ผู้ทำการปฐมพยาบาลจะมีให้ค่อนข้างชัดเจน เริ่มต้นด้วยเครื่องจะพิมพ์ภาพคลื่นไฟฟ้าหัวใจซึ่งเรียกว่า อี ซี จี ออกมาโดยอัตโนมัติ ถ้าภาพ อี ซี จี ชี้ว่าหัวใจห้องบนเต้นผิดปกติจริงเครื่องกระตุ้นหัวใจจะทำงานโดยส่งคลื่นไฟฟ้าไปกระตุ้นหัวใจอย่างแรงทำให้หัวใจเริ่มเต้นและส่งออกซิเจนไปเลี้ยงสมองได้อีกครั้ง การเข้าช่วยโดยเร็วจะช่วยชีวิตผู้ป่วยได้เพราะเหตุเสียชีวิตกระทันหันจากการหัวใจวายมักจะมีสาเหตุจากหัวใจห้องบนเต้นผิดปกติ อุปกรณ์ชิ้นหนึ่งที่สำคัญยิ่งในการวินิจฉัยความผิดปกติของหัวใจก็คือเครื่องบันทึกคลื่นไฟฟ้าหัวใจซึ่งประดิษฐ์คิดค้นโดยชาวดัชชื่อวิลเลมไอโทเฟน วิลเลมไอโทเฟนเกิดเมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ ที่เมืองเซรามังประเทศอินโดนีเซีย เป็นบุตรชายคนโตของนายแพทย์ทหารบก เด็กชายวิลเลมอายุได้เพียงสิบปีบิดาก็เสียชีวิตมารดาจึงตัดสินใจพาครอบครัวกลับฮอลแลนด์หลังจบการศึกษาชั้นมัธยมวิลเลมก็เข้าเรียนแพทย์ในมหาวิทยาลัยอูเทรคด้วยความตั้งใจและเจริญรอยตามบิดาของตน ในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า วิลเลมไอโทเฟนเรียนจบแพทย์และเข้าทำงานเป็นศาสตราจารย์ด้านสรีรวิทยาที่มหาวิทยาลัยไลเดนในปีนั้น ที่มหาวิทยาลัยนี้เขาเริ่มศึกษาผลของกระแสไฟฟ้าในร่างกายมนุษย์ ทั้งนี้มนุษย์พยายามนำกระแสไฟฟ้ามาใช้ในการแพทย์มานานแล้ว กล่าวกันว่าชาวกรีกโบราณได้ทำกระทั่งนำไฟฟ้าจากปลากระเบนไฟฟ้ามาใช้รักษาโรคและรายงานประจำปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ ของสมาคมช่วยผู้ประสบภัยทางน้ำก็อธิบายถึงการใช้ไฟฟ้ากระตุ้นให้เด็กคนหนึ่งฟื้นชีวิตได้สำเร็จ ในปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ นักสรีรวิทยาชาวเยอรมัน ชื่อเอมิล ดูบัวสเรมอนใช้อุปกรณ์วัดกระแสไฟฟ้ามาแสดงให้เห็นว่าเส้นประสาทและกล้ามเนื้อมนุษย์มีกระแสไฟฟ้าอยู่อ่อนๆ เขาพิสูจน์ว่าเส้นประสาทรับส่งสิ่งเร้าผ่านสัญญาณไฟฟ้า ปรากฏการณ์นี้พบได้ไม่เพียงที่เส้นประสาท แต่พบที่กล้ามเนื้อด้วย เพราะกล้ามเนื้อต้องอาศัยสัญญาณไฟฟ้ามาทำให้เกิดการหดตัว สัญญาณไฟฟ้าจะสร้างขึ้นที่ไซนัสโนด ซึ่งเป็นตัวกำหนดอัตราการเต้นของหัวใจ และแผ่กระจายไปทั่วกล้ามเนื้อหัวใจ เมื่อเซลล์กล้ามเนื้อหัวใจถูกกระตุ้นด้วยสัญญาณไฟฟ้าก็จะหดตัวทำให้เกิดการบีบหัวใจเหมือนบีบเครื่องสูบลม หัวใจจึงทำหน้าที่สูบฉีดเลือดได้ หัวใจประกอบด้วยห้องสี่ห้องก็คือ หัวใจห้องบนขวาและซ้าย และหัวใจห้องล่างขวาและซ้าย มีลิ้นหัวใจกั้นแต่ละห้อง ซึ่งปล่อยให้เลือดไหลผ่านได้ทิศทางเดียว ไม่ให้เลือดไหลย้อนกลับได้ หัวใจห้องทางขวา มีหน้าที่สูบฉีดเลือดที่มีออกซิเจนต่ำไปที่ปอดเพื่อรับออกซิเจนใหม่ ส่วนห้องทางซ้ายจะสูบฉีดเลือดที่รับออกซิเจนแล้วไปทั่วร่างกาย จากนั้นกล้ามเนื้อจะคลายตัวและค่อยบีบตัวใหม่ การทำงานเช่นนี้ของหัวใจยังก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของศักย์ไฟฟ้าบนผิวหนังของร่างกายด้วย โดยเปลี่ยนแปลงเป็นจังหวะตามการบีบของกล้ามเนื้อหัวใจ ในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด ที่กรุงลอนดอน นักสรีรวิทยาชื่อออกัสตัส ดีเซียเรอร์ วอลเลอร์ วัดความเปลี่ยนแปลงของศักย์ไฟฟ้าเหล่านี้ได้สำเร็จในการทดลองด้วยสุนัขบลูด็อกของเขา แต่เขาไม่ตระหนักถึงความสำคัญของผลงานนี้ในทางการแพทย์ ในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า วิลเลม ไอโทเฟน เริ่มการทดลองตามวอลเลอร์ และได้คิดค้นวิธีบันทึกความเปลี่ยนแปลงของศักย์ไฟฟ้าอย่างเป็นระบบ ซึ่งเขาเรียกว่าภาพคลื่นไฟฟ้าหัวใจ เรียกย่อๆว่า อี ซี จี ไอโทเฟนใช้ตัวอักษรระบุส่วนที่เด่นของคลื่นไฟฟ้าหัวใจที่บันทึกได้ก็คือ P Q R S และ T ซึ่งตัวอักษรเหล่านี้ยังใช้มาจนปัจจุบัน โดยเป็นตัวระบุแต่ละช่วงของการบีบตัวของกล้ามเนื้อหัวใจ การกระตุ้นให้กล้ามเนื้อหัวใจบีบตัว เริ่มที่ไซนัสโนดในหัวใจห้องบนขวาที่สร้างสัญญาณไฟฟ้าขึ้น และสัญญาณนี้จะแผ่ไปทั่วหัวใจห้องบนทำให้เกิดการบีบตัว ช่วงนี้ปรากฏในภาพ อี ซี จี เป็นคลื่นอักษร P จากนั้นสัญญาณไฟฟ้าจะไปยัง เอ วี Node ซึ่งอยู่ระหว่างหัวใจห้องบนและห้องล่างเพื่อส่งสัญญาณต่อไปยังหัวใจห้องล่าง โดยหน้าที่หลักของ เอ วี Node คือหน่วงสัญญาณให้หัวใจห้องบนและห้องล่างบีบตัวคนละจังหวะกัน การหน่วงสัญญาณไฟฟ้าของ เอ วี Node จะปรากฏในภาพ อี ซี จี ในช่วงระหว่างคลื่น P กับกลุ่มคลื่น คิว อาร์ เอส จากนั้นสัญญาณจะส่งจาก เอ วี Node ไปทั่วหัวใจห้องล่างทั้งขวาและซ้าย ซึ่งปรากฏในภาพ อี ซี จี เป็นกลุ่มคลื่น คิว อาร์ เอส ส่วนช่วง เอส ที เป็นช่วงที่สัญญาณไฟฟ้าเริ่มจางลงในหัวใจห้องล่าง ที่คลื่น T สัญญาณไฟฟ้าในหัวใจห้องล่างจะถูกเก็บไป เป็นอันจบรอบการสื่อนำสัญญาณไฟฟ้าในหัวใจ จากนั้นจะมีการหยุดชั่วครู่ แล้วเริ่มรอบใหม่ ถ้าจังหวะหยุดสั้นความถี่ของคลื่นไฟฟ้าจะมาก ไอโทเฟนบันทึกภาพคลื่นสัญญาณไฟฟ้าไว้ถึงกว่า ห้าพัน ภาพ เพื่อศึกษาการสื่อนำสัญญาณไฟฟ้าในหัวใจของทั้งมนุษย์และสัตว์อย่างเป็นระบบ ไอโทเฟนอาศัยอุปกรณ์ที่ใช้กันในการโทรเลขนำมาพัฒนาเป็นเครื่องมือตรวจวัดที่ทำให้เขาสามารถบันทึกความต่างศักย์ไฟฟ้าบนผิวหนังได้อย่างละเอียดลงบนแผ่นภาพถ่าย การพัฒนาปรับปรุงระบบการวัดและบันทึกผลของไอโทเฟนทำให้เขาสามารถสร้างเครื่องมือที่เป็นรากฐานให้แก่หทัยวิทยาในปัจจุบันและเปิดทางสู่ระบบสื่อนำไฟฟ้าของหัวใจ ไอโทเฟนกำหนดวิธีติดขั้วไฟฟ้าเข้ากับร่างกายมนุษย์ โดยติดที่แขนซ้ายขวาข้างละจุดและอีกจุดที่ขาซ้ายความต่างศักย์ไฟฟ้าระหว่างจุดทั้งสามที่ไอโทเฟนกำหนดจะวัดและแสดงในภาพ อี ซี จี แยกกันสามภาพทั้งนี้หน่วยแพทย์ฉุกเฉินในปัจจุบันยังคงใช้จุดทั้งสามตามการกำหนดของไอโทเฟนอยู่เครื่องบันทึกคลื่นไฟฟ้าหัวใจรุ่นแรกมีขนาดใหญ่เกือบเต็มห้องและเมื่อรวมกับอุปกรณ์ประกอบต่างๆมีน้ำหนักหลายร้อยกิโลกรัมและต้องอาศัยเจ้าหน้าที่ผู้มีประสบการณ์หลายคนในการใช้งานในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสาม ไอโทเฟนต้องการตรวจผู้ป่วยที่นอนอยู่บนเตียงในโรงพยาบาลไลเดนให้ได้จึงโยงสายไฟยาวถึงสองกิโลเมตรมายังห้องแลบของตนเพื่อบันทึกภาพคลื่นไฟฟ้าหัวใจรุ่นแรกในเวลานั้นจึงมีนักวิทยาศาสตร์จากทั่วโลกมาเยี่ยมชมห้องแลบของเขาในไลเดน นอกจากประดิษฐ์เครื่อง อี ซี จี แล้วไอโทเฟนยังหันไปสนใจเสียงหัวใจเต้นอีกด้วย ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด เขาเขียนบทความเรื่องการบันทึกเสียงหัวใจของมนุษย์ด้วยเครื่องวัดกระแสไฟฟ้าชนิดสาย เขานำเสนอวิธีวินิจฉัยโรคหัวใจแบบใหม่ก็คือการอาศัยภาพบันทึกเสียงหัวใจซึ่งวิธีการนี้ทำให้สามารถตรวจพบความผิดปกติของหัวใจแต่กำเนิดได้ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ วิลเลม ไอโทเฟนได้รับรางวัลโนเบลสาขาแพทย์จากผลงานในการค้นพบกลไกการทำงานของภาพคลื่นไฟฟ้าหัวใจ เมื่อวิทยาการเกี่ยวกับวาล์วและเครื่องขยายก้าวหน้าขึ้นเครื่องบันทึกคลื่นไฟฟ้าหัวใจจึงมีขนาดเล็กลงได้โดยต้นทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เครื่องเริ่มเคลื่อนย้ายได้และเกิดเครื่องขนาดหิ้วพกพาได้ตามมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ วิลเลม ไอโทเฟนไม่ได้อยู่เห็นพัฒนาการเหล่านี้เพราะเขาเสียชีวิตในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด แต่ด้วยผลงานภาพคลื่นไฟฟ้าหัวใจเขาได้ถูกจารึกชื่อเอาไว้เป็นอมตะในวงการการแพทย์ เครื่อง อี ซี จี ใช้ในการเฝ้าดูอาการผู้ป่วยและบันทึกเก็บภาพคลื่นไฟฟ้าหัวใจมาตั้งแต่ทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ และการตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจได้กลายเป็นวิธีที่สำคัญที่สุดในการวินิจฉัยโรคหัวใจ อีกทั้งมีการใช้เครื่อง อี ซี จี ร่วมในการตรวจสุขภาพทั่วไปอยู่บ่อยครั้งโดยภาพ อี ซี จี ทำให้แพทย์รู้ได้ว่าคนไข้มีภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะหรือกล้ามเนื้อหัวใจมีปัญหาในการแผ่กระจายสัญญาณไฟฟ้าหรือไม่ ลักษณะการเปลี่ยนแปลงของภาพ อี ซี จี ทำให้สามารถวินิจฉัยโรคหัวใจได้เช่นอาการหัวใจใกล้จะล้มเหลวหรือกระทั่งอาการที่เกิดขึ้นมาแล้วระยะหนึ่ง และการวินิจฉัยโรคหลอดเลือดหัวใจปัญหาการไหลเวียนของเลือดและภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะก็ล้วนทำได้ ทุกวันนี้ภาพคลื่นไฟฟ้าหัวใจเป็นส่วนที่ขาดไม่ได้ในการวินิจฉัยโรคหัวใจ เครื่อง อี ซี จี แบบพกพาสามารถนำไปใช้ได้ทุกที่และเมื่อใช้ร่วมกับโทรศัพท์มือถือแพทย์จะสามารถส่งข้อมูลตรงไปยังแพทย์เฉพาะทางที่โรงพยาบาลให้ทำการวินิจฉัยและแนะนำวิธีรักษา เครื่องกระตุ้นหัวใจที่ติดตั้งไว้ตามสถานที่ต่างๆจะมีเครื่อง อี ซี จี อยู่ด้วยเพื่อประเมินจังหวะการเต้นของหัวใจจากจุดบนร่างกายตามแนวทางที่ไอโทเฟนวางเอาไว้ เครื่องกระตุ้นหัวใจชนิดฝังติดตัวผู้ป่วยก็ทำงานด้วยหลักการเดียวกันนี้ หลังผ่าตัดฝังเครื่องเข้าในตัวผู้ป่วยแล้วต้องมีการทดสอบว่าเครื่องทำงานได้ปกติแพทย์จะจำลองภาวะหัวใจเต้นผิดปกติขึ้นแล้วเครื่องต้องทำการสร้างกระแสไฟฟ้ามาแก้ซึ่งในที่นี้เครื่องใช้การได้ดีและหัวใจผู้ป่วยก็กลับมาเต้นอีกครั้งทั้งนี้การผ่าตัดลักษณะนี้กลายเป็นเรื่องง่ายขึ้นทุกทีทุกทีหลังผ่าตัดเพียง สองสาม วันผู้ป่วยก็กลับบ้านได้วิธีรักษานี้ช่วยป้องกันไม่ให้ผู้ป่วยที่มีภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะต้องเสียชีวิตจากหัวใจวาย ปัจจุบันแพทย์มีอุปกรณ์ไฟฟ้าสำหรับวินิจฉัยโรคแบบอื่นที่ทำงานคล้ายกับเครื่อง อี ซี จี เช่นเครื่องบันทึกคลื่นไฟฟ้าสมองชื่อย่อคือ อี อี จี ซึ่งทำงานโดยติดตั้งขั้วไฟฟ้าประมาณ ยี่สิบ จุดบนหนังศีรษะจากนั้นความต่างศักย์ไฟฟ้าจะถูกวัดขยายและบันทึกผลออกมาเป็นภาพคลื่นสมองเครื่อง อี อี จี ทำให้สามารถบันทึกการเปลี่ยนแปลงที่ผิดปกติของกระแสไฟฟ้าในสมองได้ซึ่งรวมถึงอาการกระตุกที่เป็นลักษณะของโรคลมชัก อีกทั้งใช้วินิจฉัยโรคเส้นเลือดในสมองแตกและเนื้องอกในสมองได้เช่นกัน ด้วยผลงานวิจัยแรกเริ่มวิลเลมไอโทเฟนได้สร้างคุณูปการใหญ่หลวงแก่พัฒนาการในวิธีวินิจฉัยโรคเหล่านี้